SasahzSurprise
ค่ะอันนี้เป็น ผลเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ หรือ บางคนก็เรียกว่า หัวครก นะคะ แล้วแต่คนเรียก อันนี้คือผลที่ยังไม่มีการ เอาออกจากตัว ผลไม้เขานะคะ เดี๋ยวเราจะเด็ดตรง ตัวเมล็ดเขาออกเพื่อมาทำการ คั่วเพื่อกินเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ เวลาเราแกะเม็ดตรงนี้ออกมานะคะ มันก็จะได้มาเป็นแบบนี้ นะคะ นี่คือที่เราแกะออกมาแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์สดนะคะ ที่เราเก็บจากต้น ทีนี้ถ้าเราเก็บมานะคะ เราจะเอามาคั่วกระเทาะเปลือกเนี่ย เราต้องตากแดดประมาณให้แห้งประมาณสองวันนะคะ พอตากแดดแล้วเนี่ย เราก็ถึงจะนำมาทำการกระเทาะเปลือก เอามาคั่วไฟนะคะ กระเทาะเปลือก เพื่อจะได้กินเนื้อเมล็ดข้างในเขา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ นะคะ ก็จะเอาใบไม้วาง ไม้เก่าวาง เราก็จะจุดไฟ ไฟนะคะ จุดไฟเสร็จแล้วเราจะเอา เม็ดมะม่วงอะค่ะ โยนลงมา เอาใบไม้มาสุมเยอะ อ่าชม
ไม่ต้องเขี่ยก็ได้มั้งปล่อยให้มันรู้งั้นนะ
นี่ไงกระเด็นแล้วพี่ใหญ่ เนี่ย ค่ะเราต้องหาไม้คนไกลๆนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีน้ำมันเขาก็เด็นออกมาค่ะ มันจะอันตรายได้นะคะ ยังไม่ ต้องใส่ไฟไฟนี่อีก มันมีน้ำมันน้ำมันมันออก ค่ะ เราควรใช้กระมังใบใหญ่หน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าจะได้มีพื้นที่แล้วก็อากาศมันจะได้ไม่อัดแน่นเกินไป ทำให้เวลาเราเผาเนี่ย เราก็เอา ไม้อะค่ะ คนคนคนเมล็ดเขาเพื่อให้เมล็ดเขาเนี่ย มีการไหม้ทั่วถึง ค่ะเราก็หาไม้กระเทาะอะค่ะ กระเทาะเปลือกออกมา แล้วก็แกะออกมานะคะ นี่นะคะ เพาะเพาะเปลือกแล้ว กินได้เลย อ๋อ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ โอเค เสร็จแล้ว
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ